ก็อย่าลืมว่าเราเกิดมาสร้างบารมี ก็จะต้องรีบเร่งสร้างบารมีเพราะอายุมนุษย์ ในโลกนี้น้อยมากชีวิตเป็นของน้อยนิดหน่อย ควรรีบบำเพ็ญกุศลควรประพฤติพรหมจรรย์เพราะสัตว์ที่เกิดแล้ว ไม่ตายไม่มี นั้นเรา วิธีการก็คือดูคนที่เขาสร้างบุญสร้างบารมีได้มากๆเห็นเขาสร้างบุญสร้างบารมีได้มากๆแล้ว เราก็อยากจะสร้างบุญสร้างบารมีอย่างกับเขาบ้าง อย่าไปดูคนที่เสื่อมคนที่ถอยหรืออย่าไปดูคนพาลอย่าไปคบกับคนพาล แล้วก็พยายามอธิษฐานจิตให้ได้สร้างบุญเยอะๆและให้บาปนั้นตามไม่ทัน ข้อสำคัญก็คืออย่าไปเพ่งโทษใคร อย่าไปจับผิดใครอย่าไปมองใครในแง่ไม่ดี ถ้าเกิดว่าเราไปมองใครในแง่ไม่ดีนั้นแสดงว่าพยามารก็ผูก เราไว้กับความไม่ดีของคนอื่น เอาความขุ่นข้องหมองใจมาให้บังคับให้เราทำบาป แล้วเราก็จะมีผลของกรรมนั้นปากก็ดีมือก็ดีของเราก็แปดเปื้อน ถ้อยคำมันชั่วช้ามือเราไปทำร้ายเขาก็แปดเปื้อน กรรมมันลามกเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควร ที่จะไปเพ่งโทษใคร แต่ควรเพ่งโทษตัวเองแสวงหาสิ่งที่บกพร่องผิดพลาดตัวเองที่ยังแก้ไขไม่ได้ที่ยังทำให้ตัวเราตกต่ำที่ยังทำให้ตัวเราลำบากมีอะไรบ้าง เราก็พยายามที่จะแก้ไขในเรื่องเหล่านั้นของเราต้องแก้ไขตัวเราเอง เหมือนรถมันยางรั่วอย่างเงี้ยเราก็ต้องหายางมาเปลี่ยนหรือปะยางเป็นต้นเครื่องยนต์มันไปไม่ได้เราก็ต้องซ่อมมัน ทันใดส่วนไหนของเราที่มันยังไม่ดีอยู่เราก็แสวงหาแล้วก็พยายามปรับปรุงแก้ไขตนเอง พยายามมองคนอื่นในแง่ดีคนที่ดีกับเรา อนุโมทนากับเขาจิตใจเราก็จะอ่อนโยนลงแล้วก็มีเมตตามีกรุณามีมุทิตาต่อมนุษย์เพื่อนมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้น ทำให้ใจของเรานั้นเป็นกุศลทำให้ใจอย่างลงสู่สมาธิอย่างรวดเร็ว และมีปีติเราจึงควรอยู่ได้ด้วยปีติ วิตกแปลว่าตรึกวิจารแปลว่าตรองหรือประคองปีติเป็นต้นว่า เราโปรยดอกดาวเรืองแล้วเกิดปีตินึกแล้วเกิดปีติและประคองปีตินั้นไว้อาจจะได้ไปโปรยแล้วเกิดปีติสาธุการ ไปตักบาตรเป็นหมื่นรูปแล้วเกิดปีติสาธุการ เราก็ประคองปีติอาบูชาข้าวพระปีติสาธุการ มาฆบูชาปีติสาธุการ ถวายปัจจัยหลวงพ่อปีติสาธุการ กฐินปีติสาธุการถวายพระทหารปีติสาธุการเนี่ย ก็แค่นี้มันทำไมง่ายจัง เนี่ยเราก็ประคองไปเรื่อยอย่างเงี้ย ประคองปีติให้มันเกิดขึ้นชีวิตของเราเนี่ยให้มันมีปีติให้แช่มชื่นไม่ใช่มีแต่ความเศร้าหมอง แล้วก็ให้มีความสุข จะปีติมากเข้ามากขึ้นเรื่อยๆเราก็จะมีความสุข มันมีความสุขกายสุขใจมากเข้าใจก็เป็นสมาธิเข้าถึง ปฐมมรรคปฐมฌานเข้าถึงพระธรรมกายอย่างนี้ ก็อยู่ขั้นตอนที่ว่าปีติทำอย่างไรปีติจะเกิดขึ้น ทำอย่างไรเราจึงจะมีปีติมากๆอย่างนี้ให้สมปรารถนาให้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันทุกท่านทุกประการเถิด